สวัสดีครับ Horajarn Channel มาจังพลังบวกร้อยล้านชัยชาญเก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีนคลิปนี้ผมจะเสนอเรื่องราวของลัคนาและราศีธนูพยากรณ์ช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนถึง ยี่สิบ กรกฎาคม หกหก ในแง่มุมของการงาน การเงิน ความรัก ตัวเลขนำโชค และเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจมารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ในเรื่องแรกนะครับที่จะมาพูดถึงคือเรื่องของตัวตนของชาวลัคนาและราศีธนูนะครับชาวธนูช่วงนี้ชอบทำเรื่องอะไรที่มันใหม่ๆท้าทายนะครับโดยอิงความเชื่อ ความงมงายนะครับเป็นส่วนประกอบรองนะครับ แต่ว่าชาวธนูเนี่ยฉลาดในการใช้ปัญญา ใช้สตินำความเชื่อและความงมงาย เหล่านั้นเนี่ย ชาวธนูที่ฝึกปรือนะครับปัญญาทั้งทางตรงหรือทางอ้อมเนี่ย อาจจะฝึกสมาธิแนวไหนก็แล้วแต่เนี่ย บ่อยๆเนี่ยก็ย่อมที่จะแก้ไขปัญหา ที่มันสะสมมานานได้ดีมากๆอีกด้วยนะครับทำให้ความเครียด จากการทำสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยความหนักต่างๆเนี่ยมันหายไปเยอะมากนะครับ และจะส่งผลนะครับ ต่อการก้าวเดินคุณจะมีทางเลือกที่มีความสุข มากยิ่งขึ้นจัดการกับพวกมารผจญ กับกรรมเก่าๆเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เรียกได้ว่าสามารถ รู้จิตของตัวเองขึ้นนะครับ ได้ดีทีเดียวนะครับ จึงส่งผลให้ชีวิตของคุณเนี่ยจะดีขึ้นอย่างแท้จริงอีกด้วย เรื่องของมุมจิตใจนะครับจิตใจของชาว ราศีธนูนะครับลัคนาธนูเนี่ย สิ่งที่น่ากังวลสำหรับจิตใจของชาวธนู ก็คือการขาดแคลนความรักนะครับ ความรักที่ป่วยเอาแต่ใจตัวเองมากจนเกินไปจนเกินเหตุอยากให้คนอื่นเอาใจตัวเองเช่นกัน อยากให้คนรักของคุณเอาใจ คุณมากๆอยากให้ คนที่คุณแคร์มากๆเนี่ยเอาใจใส่คุณเยอะๆมากอดคุณบ่อยๆชอบอ้อนมากนะครับเรียกได้ว่าคุณชอบอ้อนอื่นแต่ก็อยากให้คนรอบตัวมาอ้อนคุณมาเอาใจคุณกลับนั่นเองนะครับด้วยเช่นกัน ซึ่งแน่นอนนะครับว่าชาวธนูนั้นนะครับจะมีความสุขมากหรือความสุขน้อยเนี่ย มันอยู่ที่คุณ เอาพลังงานลบที่มันบั่นทอนจิตใจของคุณเนี่ยออกไปได้ขนาดไหนนะครับหากคุณ ทำได้ไม่ดีหรือทำไม่ค่อยได้เนี่ย นำคำพูดแย่ๆความคิดงี่เง่างี่เง่าเห็นแก่ตัวมากจนเกินไปความสุขที่แท้จริงในใจเนี่ย จะไม่ปรากฏง่ายๆนะครับแต่ว่าหากคุณลดความเห็นแก่ตัวด้านความรักลงไปซะบ้างนะครับจิตใจชาวธนูเนี่ยก็จะมีความสุขมากกว่านี้มากมายแน่นอน แรงปรารถนาของชาวธนูในจิตของคุณลึกๆเนี่ย เป็นอย่างไรนะครับ ตอบก็คือชาวธนูเนี่ยปรารถนาครอบครัวที่อบอุ่น มีหน้ามีตาเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน มีธุรกิจมีการเงินที่แข็งแกร่ง รายได้มั่นคง หรือหาเงินได้หลากหลายช่องทาง ในมุมหัวใจมุมความรักของชาวธนูในช่วงเวลานี้นะครับ ชาวธนูเนี่ยความรักความสัมพันธ์เนี่ยมักจะแอบแฝงด้วยผลประโยชน์ทางการเงินอย่างแยกไม่ค่อยจะออกนั่นเองนะครับรักดีต้องมีการจัดสรรการเงินได้อย่างลงตัวอีกด้วยมันต้องไปด้วยกันด้วยกันให้ได้นะครับยิ่งคุณ ทำมาได้ดีเนี่ยจัดสรรผลประโยชน์ได้อย่างลงตัวธุรกิจลงตัว สมดุลนะครับกับความรัก จึงไปได้และยังดีอยู่นั่นเองนะครับ ยังดีอยู่อย่างต่อเนื่องถึงอนาคตอีกด้วยนะครับคุณเอาความรักอยู่นะครับแต่ก็ยังมีปัญหาในเรื่องของคำพูดคำจานะครับความคิดความอ่านที่ไม่ค่อยจะลงรอยกันนักนะครับคำพูดที่มัน รุนแรงจนเกินเหตุจนเกินไปนะครับจนความมั่นคงทางความรักเนี่ย การเอาใจแบบไม่เสนอไม่เสมอต้นเสมอปลายนะครับเดี๋ยวมากเดี๋ยวน้อยกันเนี่ยมันก็ทำให้ความรักเกิดอาการพ่อแง่ พ่อแม่แง่งอนกันบ้างนะครับพอเป็นกระแสทำนองนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นการศึกโต้เถียงกันในการเมืองภายในประมาณนี้ ซึ่งการเมืองภายในเหล่านี้ก็มักจะเป็นปัญหารักอีกอย่างของชาว ธนูเช่นกันนะครับฉะนั้นนะครับ จงทำอะไรให้มันดีขึ้น ก็คือหากคุณแยกเป็นครอบครัวเดี่ยวก็ดีกว่าครอบครัวใหญ่นะครับปัญหาจะน้อยลงไปมากประมาณนี้ ในมุมการงานนะครับการงานของชาวธนูนะครับ ประสบความสำเร็จในการทำงานแบบตลาด เรียกว่าการตลาดแบบเฉพาะเจาะจงเฉพาะกลุ่ม อาจจะเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับแต่ได้ความสำเร็จอย่างสม่ำเสมอเช่นงานในสื่อโซเชียลต่างๆ กลุ่มลับเฉพาะกลุ่มพิเศษนะครับกลุ่มสมาชิก วี ไอ พี ประมาณนี้นะครับคุณก็ทำมันได้ดีนะครับเพราะอะไรเพราะว่าคุณคาดการเทรนในอนาคตได้ดีว่ายัง มันยังมีอนาคตอยู่นั่นเองนะครับรายได้และผลประโยชน์มันจึง ยังวิ่งเข้ามานะครับยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง คุณมีรายได้เรื่อยๆอีกด้วยนะครับ แต่ทว่างานพวกหุ้นส่วนนั้นไม่ค่อยจะดีนักนะครับ อาจจะสร้างความหนักใจ และปัญหาให้คุณบ่อยๆอีกด้วยนะครับฉะนั้นงานแบบ one man show นะครับลุยคนเดียวจะดีกว่าอีกด้วย ในมุมการเงินนะครับ การเงินนะครับหากชาวธนูสถาปนาตนเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่เนี่ยช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยจะสดใสนักนะครับ หาเงินจากการเก็บค่าคุ้มครอง มักจะมีปัญหาเรียกว่ามักจะอยู่ในช่วงที่ไม่ค่อยดีนะครับอยู่ในช่วง drop ฟอร์มตกต่ำลงไปนั่นเองนะครับแต่ถ้าว่าเงินสดในมือเนี่ย มักจะหามาได้แบบทีละเล็กทีละน้อยก็เล็กๆถือว่ายังพอไปได้นะครับแต่ปัญหา มันอยู่ที่ว่าเงินหมุนเครดิตระยะสั้นๆเนี่ยที่มันไม่ค่อยจะดีนะครับและมักจะมีรายจ่ายในการดำเนินงานรายจ่ายค่าโฆษณาเนื่องจากมีคู่แข่ง เยอะขึ้นมากทีเดียวนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับผลงานเป้าหมายเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ตามเป้าต่ำกว่าเป้านักนะครับก็อาจจะส่งผลชื่อเสียงในการหาเงินหาทองในณปัจจุบันด้วยอย่างเลี่ยงไม่ค่อยได้นั่นเอง ดูในมุมของตัวเลขนำโชคกันบ้างนะครับดาวเด่นสำหรับลัคนาและราศีธนูในช่วงเวลานี้ก็คือเลข เก้า เลขหนึ่งและเลขสามนะครับ คนรอบข้างเนี่ยมักมองชาวธนูว่าอย่างไรในช่วงเวลานี้ คำตอบก็คือสังคมมักมองชาวธนูว่านะครับ ในช่วงนี้นะครับชื่อเสียงของชาวธนูเนี่ย ที่เคยดีเนี่ยช่วงนี้ ก็มักจะมีอุปสรรคนะครับมีข้อด้อย มีคำติฉินนินทาโผล่มามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ คุณภาพงานหรือผลงานที่ออกมาเนี่ยของชาวธนูเนี่ยที่สังคมรับรู้เนี่ย มักจะมีคุณภาพที่จะตกต่ำลงไปเยอะนะครับ ไม่เจ๋งไม่แจ๋วเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ฉะนั้นนะครับถ้าจะให้ดีนะครับชาวธนูก็ต้องพยายามที่จะมีสมาธิและพยายามที่จะสร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์เพื่อเรียกความเชื่อมั่นของสังคม ให้ดีมากกว่านี้นั่นเอง จบไปแล้วนะครับสำหรับลัคนาและราศีธนูพยากรณ์ช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนถึง ยี่สิบ กรกฎาคม หกหก หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ